ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะนะคะ และไม่ใช่ใครค่ะจากนี้ไปนะคะ ผู้ที่จะมาให้ ความอบอุ่นในห้องของเรานะคะ ทุกประจำเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็คือเจ้าของห้องนั่นเองนะคะ ทุกท่านคะกดเลขเจ็ดแปดเก้าต้อนรับท่านอาจารย์สมพรสอนศรีลุงสมพรของเรานั่นเองค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เจ้าดีจ้ะดีจ้ะ ดีใสน่ารักนะหายดีแล้วเนาะโควิดสิบเก้า ก็ทุกท่านครับในช่วง ปลายเดือนเนี่ยนะฮะเราก็ประชุมกันทุกวันนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะใกล้ๆหวยออกละนะท่านครับวันนี้เราฟังห้อง จิตประภัสสรกันนะครับเราได้อะไรบ้าง เราได้มุมคิด วิธีการต่างๆเกิดขึ้น วันนี้เนี่ยหลายคน นะครับ กำลัง ที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ครั้งแรกที่เราเข้ามาอยู่ในห้อง นะของจิตประภัสสร เราเข้าไปอยู่ในห้อง เอ่อ ของสภากาแฟ ตอนที่เราเข้ามาเนี่ย จะมีคนอยู่ประมาณห้าร้อยแย่งกันเข้า แย่งกันเข้าต้อง ลิงก์เปิด ไลน์คุยกันนะถึงถึงเจ็ดร้อยนะฮะเท่าที่เท่าที่ทราบ ท่านเชื่อไหมครับกระบวนการวันเวลามันผ่านไป มันได้ถูกกรอง กรองคนที่มีจิตวิญญาณกับไฮ นะครับที่มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเหลืออยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าท่าน ทั้งห้องจิตภัสสร ทั้งห้องของสภากาแฟมีตัวเลขอยู่ประมาณสองร้อยทุกวัน ก็นั่นหมายถึงนิมิตหมายว่าวันนี้เนี่ยสองร้อยคนเนี่ยนะที่ อยู่และรักเดินต่อกับ Hype Workshop เนี่ย นะครับชัดเจนละ เมื่อสองร้อยคนที่มีการอยู่และเดินต่อแบบชัดเจนละ วันนี้เนี่ย ท่านเชื่อพลังไหมฮะพลังของคนสองร้อยคนเนี่ย นะที่อยู่แล้วฟังอย่างต่อเนื่องเหมือนกับห้องเราเนี่ยสามสิบห้า สี่สิบทุกวัน นั่นหมายถึงคนที่รักไฮละ คนที่จะเดินต่อกับไฮอย่างจริงจังตั้งใจเพื่อไปสู่ความสำเร็จ ใน ปัจจุบันและก็อนาคต วันนี้คนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ นะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพสูงปิดเลย ที่จะสามารถพา นะพี่น้องประชาชนเนี่ยเดินตามนะเดินตามเข้ามานะเดินตามเข้ามาสู่กระบวนการทำ ไฮเวิร์กช็อปให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว นะครับวันนี้เดี๋ยวท่านดูต่อไปนะดูในตอนต่อไปว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย นะครับจำนวนสองร้อยคนนิ่งๆเนี่ย กำลังจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกับตอนที่ เราทำธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆมันจะเป็นแบบนี้ เวลามี center ประชุมเนี่ยคนจะเข้าไปแน่นเลย วันแรกครั้งแรกในการเปิดใหม่เนี่ยนะ คนผู้นำจะพาคนใหม่ไปแน่นห้องเลยล้นเลย นะพอครั้งที่สองเนี่ยจะเหลืออยู่ครึ่งห้อง พอครั้งที่สามจะเหลืออยู่ค่อนห้อง พอครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่สิบก็ยังอยู่ค่อนห้องเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนแสดงว่าจากร้อยคน นะเหลือห้าสิบเหลือยี่สิบห้า เชื่อไหมครับคนยี่สิบห้าคนเนี่ย สามารถสร้างยอดให้กับบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับเป็นสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านมาแล้วนะเพราะฉะนั้นบททดสอบของกระบวนการสร้างงานเนี่ย นะบททดสอบของกระบวนการกลั่นกรองการทำงานเนี่ยมันเห็นผลละ วันนี้เนี่ยเราโชคดีแล้วที่เรามีโอกาสได้เข้าไปสู่กระบวนการเป็น diamond ไม่ว่า diamond จะเป็น diamond สามัคคี diamond รวมหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ทุกคนที่เข้ามา ทุกคนฟังให้ดีนะครับว่าวันนี้เนี่ย การขยายงานและกำลังจะเติบโตนะครับในการสิ่งที่รองรับกำลังจะเข้ามาจากคนสองร้อยคนเนี่ย เพราะคนสองร้อยคนเป็นคนที่เอาจริงละ และเดี๋ยวต่อไปนี้ยอดสถิติของการฟังห้องประชุมแต่ละห้องละห้องเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะจดไว้ได้นะ นะไม่จดกับบันทึกเสียงไว้ได้เป็นเสียงที่ผมพูดเนี่ยนะแล้วผมก็จะบอกว่าต่อจากนี้พอนิ่งแล้วเนี่ย นะครับตอนนี้พอนิ่งเสร็จปุ๊บนะครับจำนวนคนจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวท่านติดตามดูนะจะเพิ่มจากสองร้อยเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วก็เพิ่มเป็นสามร้อยเป็นสี่ร้อยเป็นห้าร้อยแล้วต่อไปห้องการประชุมมันจะเปิดกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็อีกหลายห้องเพิ่มขึ้นแน่ๆ เพราะอะไรครับเพราะว่ากระบวนการของคนที่หล่อหลอมคัดกรองเนี่ยนะฮะกรองละเอียดแล้วว่า มีคนทำให้เวิร์กช็อปอย่างจริงจังตั้งใจเนี่ยนะกับกลุ่มที่เหลืออยู่แล้วฟังอยู่แล้วเดินต่อ นั่นน่ะคือผลสำเร็จ วันนี้เนี่ยกลุ่มนี้ฮะ สองร้อยคนเนี่ยนะฮะที่ฟังอยู่ทุกวัน นะครับได้เริ่มทำงานขยับได้การวางแผนนะถูก ขับเคลื่อน นะถูกพลัง นะที่หล่อหลอมรวมกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้เนี่ยนะฮะจนรู้เนื้อรู้ใจนะรู้กายรู้จิตกันละในการทำงาน หมายถึงอะไรฮะหมายถึงผู้นำแต่ละกลุ่มเนี่ย ได้รู้มือรู้ไม้ในการทำงานกันชัดเจนขึ้น ได้มีความเห็นอกเห็นใจได้มีความรักมีความเข้าใจ นะครับที่อยู่ด้วยกันต่อสู้ด้วยกันมาด้วยความรักกันเห็นไหมครับว่าองค์องค์คาพยพตรงนี้มันจะพาองค์กรเนี่ยนะครับให้เจริญเติบโตแล้วก็รุ่งเรืองไปในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฮะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการบ่งบอกว่าวันนี้เนี่ย Hype Workshop ไม่ใช่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว Hype Workshop มีผู้นำเนี่ยที่ยังรักและศรัทธาในกระบวนการสร้างงานนะในกระบวนการที่จะสร้างความเป็นไฮ นะถึงสองร้อยท่านไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นสองร้อยกว่าท่านในทุกห้องเนี่ย นะครับเมื่อแตกตัวออกไปเนี่ยนะสี่คน ก็จะมีแปดร้อยมีพันคนทันที นะครับมีพันคนทันทีในไม่ช้านี้ นะเป็นพันคนที่มีคุณภาพครับ เป็นพันคนที่มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าพันคนแตกออกไปคนละสี่มันจะเป็น สี่พัน คนนะ นะถ้า สี่พัน คนแตกไปคนละสี่มันจะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน คนในไม่ช้านะครับในไม่ช้านี่แหละ นะมันจะเกิดขึ้นในระยะสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของการเกิดขึ้นนะครับจะพันคน สี่พัน คนหมื่นกว่าคนนะ หรือจะเป็นแสนคน ถ้าลองตั้งสมมติฐานว่าคนหนึ่งลงลงลงโค้ดเนี่ยต้อง active สามรหัส นะครับ แสดงว่าถ้ามีแสนคนเนี่ยเท่ากับมีสามแสนรหัส นะเห็นไหมฮะและถ้าเกิดวันนี้เนี่ยกระบวนการเกิดขึ้นนะครับที่เราสื่อสารกันเรามองภาพเรามองเห็น วันนี้ถ้าใครรู้จักให้แล้วไม่ขยับท่านจะตกรุ่นนะฮะตกรุ่นเลยนะจะล้าหลังนะครับรายได้จะไม่ทัดเทียมกับคนอื่นเขาแน่ๆนะฮะย้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสทองของผลของความสำเร็จ นะครับที่เราหล่อหลอมรวมกันเนี่ย มันจะเกิดเป็นภาพยิ่งใหญ่เกิดขึ้นและต่อจากนี้ไปเนี่ยให้ตั้งตัวได้พร้อมที่จะเดินจัดประชุมไปทุกจังหวัดของประเทศไทยละ ผู้นำมีการวางงานแล้วว่าจะเดินสายจังหวัดนั้นจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะเพราะอะไรครับทุกอย่างลงตัว นะครับทุกอย่างลงตัวด้วยแพลตฟอร์มลงตัวด้วยสินค้าลงตัวด้วย partner ด้วยระบบลงตัวคือลงตัวหมดแล้ว และสิ่งที่สำคัญ เนี่ยมันลงตัวและมันสวยงามไปกว่านั้นก็คือว่า Hype Workshop เนี่ยได้มีการพัฒนาศักยภาพของความเป็น H ของความเป็นผู้นำของความเป็น นะมนุษย์นะที่ถูกขัดนะถูกเกาถูกหล่อถูกเหลาหล่อหลอมนะให้เป็นหนึ่งเดียวกันในการทำงาน นะครับให้การทำงานที่มันสามารถที่จะพาทุกคนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จสิ่งตรงนี้ต่างหากครับที่น่ากลัว นะครับที่น่ากลัวนะเพราะอะไรครับเรามีมือดีเรามีคนดีเรามีความคิดนะครับเรามีคนที่มีทัศนคติอยู่กับไอ้มากขึ้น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  เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกท่านในห้องนี้ที่เข้ามาฟังทุกวันเนี่ยท่านเป็นคนที่โชคดีมีบุญนะ โชคดีที่มีบุญที่มีโอกาสได้จับนะกับตลาดของ Hype Workshop อยู่กับ โครงสร้างที่จะสามารถทำให้ท่านมีรายได้มีเงินใช้อย่างเป็นกอบเป็นกำ นะครับนี่คือสิ่งที่วิเศษสุดสำหรับที่มนุษย์เกิดมาแล้วจะต้องทำและจะต้องคิดจะต้อง พัฒนาให้ได้วันนี้ไม่มีใครหรอกครับที่อยากให้ลูกตัวเองลำบากไม่มีใครหรอกครับอยากจะให้หลานเหลนโหลนของเราลำบากในอนาคตนะครับวันนี้เราทำงานกันเนี่ยเราทำเพื่อตัวเรานะครับให้ให้ประสบผลสำเร็จ แล้วผลสำเร็จเหล่านั้นนะครับมันเป็นผลไม้ทิพย์ที่จะส่งต่อให้ลูกของคุณเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายในยามที่ ลูกคุณต้องการ ไม่ว่าลูกคุณจะเรียนจบระดับด็อกเตอร์ไม่ว่าลูกคุณจะมีอะไรยังไงแบบไหนไม่ใช่สาระสำคัญลูกคุณจะมีรายได้จากการ ส่งผลให้คุณ นะมีรายได้ให้ลูกคุณเนี่ยนะอย่างต่อเนื่อง ถ้าวันนี้เรารักลูกเรารักครอบครัวรักสามีรักภรรยารักครอบครัวอย่างจริงจังตั้งใจอะครับ ศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วลงมือทำฮะ วันนี้จะฟังกี่ช่องจะฟังช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับจะขับรถไปฟังช่องไหนก็ได้แต่ฟังแล้วไม่เกิดกระบวนการเข้าใจยากที่จะสำเร็จ นะครับ แล้วฟังแล้วไม่เข้าใจมันก็สำเร็จได้ถ้าเราลงมือทำทำแบบไม่เข้าใจ ทำแบบไม่รู้เรื่องแต่ทำรู้ว่าอ๋อชวนคนหนึ่งคนเปิดโค้ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และ active สามรหัส รู้แค่นี้ นะครับแล้วนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปขยายต่อแล้วก็ทำต่อทำไปรู้ไปทำไปเรียนไปทำไปฝึกไปทำไปนะฝึกไปพูดหนึ่งครั้งกับพูดสิบครั้ง นะครับย่อมส่งผลให้ครั้งที่สิบเอ็ดจะพูดสะสวยสลวยงามสมสมกับที่ฝึกพูดมาสิบครั้ง นะครับวันนี้ถ้าคุณพูดสิบครั้งเนี่ยครั้งที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะครับจะเกิดสภาวะการพูดเป็น นะไม่ใช่พูดเก่งนะฮะพูดเป็นเพราะอะไรครับการฝึกเนี่ยทำให้เรารู้ว่า ทำไมเราถึงจะต้องเข้ามาทำให้ แล้วทำไมทำไมทำไมเราถึงจะต้องไปชวนลูกชวนหลาน ทำไมจะต้องชวนสามีภรรยา ทำไมจะต้องชวนเพื่อนที่เป็นนักเรียนด้วยกันรักกันเพื่อนรักอ่ะ นะครับถ้าคุณตอบคำนี้ได้ตอบว่าทำไมได้ก็ทำไมคุณหาความตอบไม่ได้นั่นน่ะคือผลของความสำเร็จ นะครับไม่ต้องรู้มากก็ทำมากๆ ให้เบอร์ช็อปไม่ต้องเรียนมากก็ทำมากๆนะเรียนไปทำไปนะเรียนมากแต่ไม่เคยทำเลยคุณจะไม่มีโอกาสจับเงินแม้แต่บาทเดียวกับไฮเวอร์ช็อปหรือสลึงเดียวกับไฮเวอร์ช็อปไม่มีโอกาสเกิด เพราะคุณเรียนไม่ได้ทำ นะเรียนไปทำไปย่อมส่งผลสำเร็จเร็วกว่าคนที่ทำไม่ได้เรียน นะบางคนก็ทำนะแต่ก็มีรายได้ นะแต่มันก็ไม่มากพอนะเพราะว่าทำแบบ เช้าชามเย็นชาม ทำแบบขอทางไปทีแต่ก็ยังดีกว่าคนที่เรียนแล้วไม่ได้ทำ เพราะถ้าเกิดเรียนแล้วไม่ได้ทำมันไม่มีผลลัพธ์ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เราจะต้องเริ่มทำ เริ่มจากตัวเราเนี่ย นะวันนี้โครงสร้างของไฮเวอร์ช็อปจำเป็นต้องมีสี่คน นะครับคุณค้นคนให้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราจะต้องการรายได้หลักล้านเนี่ยนะถ้าเราหาคนสี่คนไม่ได้คุณไม่มีโอกาสจับเงินล้านนะ แต่ถ้าคุณหาคนสี่คนให้ได้คุณค้นคนสี่คนให้ได้ แล้วสี่คนเนี่ย นะเข้าสู่กระบวนการเรียนทำเรียนทำเหมือนเราเนี่ย วันนั้นนะฮะ คุณจะมีโอกาสจับเงินล้านเร็วที่สุดเลย นะมองเห็นเงินล้านลอยอยู่ข้างหน้า มองเห็นเม็ดเงินลอยบนอากาศวิ่งเข้าบัญชีของคุณตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคุณก็มองเห็นเม็ดเงินวิ่งลอยเข้าบัญชีลูกของคุณในอนาคต ที่ตัวคุณหรือใครเป็นอะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย งานของ Hype Workshop มันเป็นงานที่เป็นมรดกตกทอด มรดกตกทอดที่ไม่ใช่ปริญญาเอก มรดกตกทอดที่ไม่ใช่ตำแหน่งเก้าอี้นะครับกรมกองใดๆในโลกนี้ นะครับมรดกตกทอดที่มันเป็นคนนะที่มันเป็นคน ย้ำนะที่มันเป็นคน และเป็นคนที่มีแนวคิดมีความคิด นะครับเป็นคนที่รักความก้าวหน้าเป็นคนที่สามารถขยายต่อจากคนได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณมีอสังหาริมทรัพย์เป็นตึกแถว นะน้ำท่วมไม่มีคนเช่าสมมติว่าคุณเปิดให้เขาเช่า ไฟไหม้วอดหมดเลยเพราะมันหนีน้ำไม่ได้หนีไฟไม่ได้อะตึกแถวเหล่านั้น นะครับผมมีอยู่สิบห้องอะ ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าไฟไหม้มันไปหมดเลยน้ำท่วมคนก็ต้องย้ายออกหมดเลยมันไม่ได้รายได้เลย แต่คุณจงจำไว้ว่าการที่เราสามารถมีหนึ่งถึงสี่คน นะผมไม่เชื่อหรอกว่าคนจะนั่งให้ไฟไหม้ผมไม่เชื่อหรอกว่าคนจะนั่งรอน้ำท่วมผมไม่เชื่อ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดสิ่งนี้ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อเหมือนผมเนี่ยแสดงว่าน้ำมาคนหนีน้ำได้ ไฟไหม้คนก็หนีได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราสร้าง คนสี่คน แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปสร้างธุรกิจ นะครับต่อจากเราไปเมื่อธุรกิจซ้อนธุรกิจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เงินก็จะซ้อนจากการสร้างธุรกิจซ้อนเข้ามาหาเราแบบเรื่อยๆๆนี่คือมาตรฐานสากลที่เราทุกคนจะต้องฝึกฝนเรียนรู้เรื่องของกระบวนการสร้าง ให้เป็นตลาดกลาง นะครับที่สมบูรณ์แบบต่อจากนี้ไป ผมย้ำเลยนะ ให้จะเป็นตลาดกลางที่สมบูรณ์แบบต่อจากนี้ไปเพราะอะไรครับเพราะสินค้าที่ให้เอามาเนี่ยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เพราะว่าประธานชัยวัฒน์ท่านจับนะกับบริษัทใหญ่ๆมาแล้ว ท่านผ่านมาแล้วนะเหมือนกับคนที่ขับเฟอร์รารี่อ่ะจะให้ไปขับมาสด้าคงไม่ขับแล้วล่ะเพราะเขาขับเฟอร์รารี่มาแล้ว นะครับคนที่ขับเบนซ์เนี่ยจะให้ขับมาสด้า นะครับก็ไม่ขับแล้ว นะครับเพราะอะไรเขาอยู่กับกระบวนการนี้ถ้าไม่ดีกว่าเบนซ์เขาก็คงไม่ขับแน่ๆ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อสารกันวันนี้คือประธานเราได้ผ่านกระบวนการที่มองเห็นโลกธาตุใบนี้มาเป็นที่ร้อยกับโลกธุรกิจ นะครับกับ partner ของท่านนะไม่ว่าจะเป็นคุณเกรนไม่ว่าจะเป็นคุณลอเรนไม่ว่าจะเป็นคุณอาร์เธอร์หรืออื่นๆนะครับหรือเป็นแม่ทีมอื่นๆในประเทศไทย ทุกคนผ่านมาหมดนะนะ ผ่านระบบแบบนี้มามากมายแล้วสามสิบกว่าปีเนี่ยเขามองเห็นอะไร เขาถึงไม่ทำธุรกิจขายตรง เขามองเห็นอะไรเขาถึงมาทำตลาดกลางเขามองเห็นอนาคตอย่างไรที่เขาไม่ต้องการมีรายได้มากแต่เขาต้องการคนมากรายได้เนี่ยนะครับจากส่วนน้อยเนี่ยมันจะไปส่วนมากเมื่อคนเข้ามามาก แล้วคนที่เข้ามามากทุกคนจะได้ประโยชน์จากการพาคนเข้ามามาก คุณพามาร้อยคนคุณก็ได้ร้อยคน คุณพามาหมื่นคนคุณก็ได้หมื่นคน คุณพามาแสนคนคุณก็ได้มาคุณก็ได้แสนคนไม่มีใครเอาเปรียบกันเลยนะทุกอย่างเกิดจากแนวคิดลงมือแล้วก็ทำ เพื่อให้ส่งผลถึงความสำเร็จในกระบวนการเพราะฉะนั้นนะครับ การจัดงานต่อจากนี้ไปกับ Hype Workshop เนี่ยนะครับจะมีอัตราความเข้มข้นสูงนะใครที่อยู่จังหวัดไหนใครที่อยู่ตรงไหนนะคุณเตรียมคนรอนะเตรียมคนรอรอที่ผู้นำจะไปจัดจังหวัดนั้นจะไปจัดจังหวัดนี้เดี๋ยวท่านก็จะประกาศไปเรื่อยๆๆนะครับเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยเขาแผนงานออกมาแบบชัดเจนละ ชัดเจนสิยิ่งกว่าชัดเจนอีกตอนนี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่พูด นะครับสิ่งที่เราคุยกันไว้นะครับเมื่อหลายเดือนตอนนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้น และสิ่งที่สำคัญตามมานะเขามองเห็นกระบวนการที่เราจะสามารถสร้าง center อยู่ที่บ้านเรา อยู่ที่บ้านแม่ทัพอ่ะบ้านแม่ทัพก็คือบ้านแม่ทีม นะบ้านของคุณสวรรค์ดลบ้านคุณจิตตินันหรือบ้านของใครก็ได้ที่มีความประสงค์ที่จะสามารถขึ้นป้ายคัดเอาว่าเนี่ย Hype Workshop เนี่ยตลาดการออนไลน์เนี่ยสามารถปลดหนี้เนี่ยสามารถใช้สินค้ารักษาดูแลสุขภาพปกป้อง นะครับผืนแผ่นดินของเรา นะแก้ความลำบากแก้ความยากจนเป็นมรดกตกทอดแล้วแต่คุณจะสร้างคอนเทนต์แล้วก็เขียนเข้าไป นะครับแล้วก็แปะเอาไว้ที่หน้าบ้าน นะครับแล้วก็ตกแต่งให้พอนั่งพอคุยใครผ่านมาแวะมาคุยมันคืออะไรเหรอ นะมันเป็นสินค้าแบบไหนมันเป็นตลาดแบบไหนนะทำให้ทุกคนมีงานทำ วันนี้เนี่ยคุณนั่งอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวลูกทีม นะก็ก็จะพาคนที่เขารู้จักมาหาคุณคุณก็เป็นคนรับแขก ภายใต้สายงานคุณสี่คนเดี๋ยวสี่คนก็จะไปหา คนของเขามาให้คุณนั่งจัดประชุมนั่งคุยกันที่ center ของคุณ เมื่อ center ของคุณเกิดขึ้นนะครับต่อจากนี้ไปพอเราเปิดเป็นทางการนะครับทุกสายงานก็ไปใช้ได้ ทุกสายงานก็ไปใช้ center ของคุณได้ในอนาคตนะครับ center อาจจะมีนะส่วนปันผลหรืออย่างไรแบบไหนอาจจะเป็นไปได้ในอนาคตแต่เราไม่กล้าไม่ได้พูดถึงก้าวล่วงเพราะอะไรครับเพราะ center เนี่ย มันเป็นบ้านของเราอยู่แล้ว นะครับบริษัทไม่ได้ไปเช่าบริษัทไม่ได้เราต้องจ่ายตังค์บริษัทไม่ต้องไปขึ้นค่าสินค้าไม่มี เพราะเราใช้ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะทำ center ได้เนี่ยอย่างน้อยๆคุณจะต้องเป็นระดับหนึ่งของธุรกิจนี้คุณจะต้องเข้าใจในระดับหนึ่ง นะคุณจะต้องสามารถแนะแนวแนะนำนะคนที่ผ่านมาจากท้องถนนหนทางเข้ามาถามแล้วคุณตอบได้ นะคุณเก็บได้คุณคีย์คีย์รหัสเป็นได้นะคุณสอนเขาทำงานได้คุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับในกระบวนการทำงานเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยการทำงานของเราทุกคนเข้มข้นขึ้น แล้วก็ ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่บางแสนนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยก็ขอบคุณวิทยากรทุกคนนะฮะที่เป็นจิตอาสานะเป็น เอ็ม ซี เป็น ผู้บรรยายเรื่องของบริษัทผู้บรรยายเรื่องของสินค้านะผู้บรรยายเรื่องของแผนการตลาดทุกท่านเลยนะนี่คือจิตสาธารณะโดยไม่มีค่าจ้างไม่มีเงินเดือนทุกคนเนี่ยมาด้วยจิตมาด้วยใจนะที่จะเรียกว่าจิตอยากจะให้ นะครับทุกคนเนี่ยรู้เรื่องราวแบบกันเดียวกันแบบนี้เพื่อไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับห้องนี้มีรางวัลนะทุกวันนะคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับได้รับรางวัลแน่ๆนะครับผมบอกแล้วไงครับว่าวันนี้เนี่ยเสียดายคุณคำล่าถ้ามาครบสามครั้งติดกันเนี่ยผมจะส่งสเปรย์กัญชงไปถึงบ้านเลยนะผมก็พูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็พยายามไปดูว่าคุณคำล่าที่สื่อสารกับผมเนี่ยนะ วันวันนี้ก็ไม่เห็นนะวันนี้ก็ไม่เห็นอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีใครก็แล้วแต่ที่ผมคุยด้วยใครก็แล้วแต่ที่ผมสอบถามนะแล้วได้มีการคุยกันด้วยเนี่ยนะคุณไม่ต้องตอบคำถามอะไรก็ได้ครับ นะครับผมรู้ว่าคุณเข้ามาด้วยจิตใจที่อยากจะ เอ่อเรียนรู้จิตใจอยากจะทำธุรกิจอยากอยากจะเห็นอยากจะดีอยากจะได้เหมือนกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราส่งของให้ถึงบ้านเลยนะเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกกับกับทุกท่านว่านะก็ ก่อนที่วันก่อนผมก็บอกนะอย่าขาดห้องประชุม ยิ่งคนใหม่นะคุณมาฟังถึงสามครั้งเนี่ยนะครับผมก็จดชื่อไว้เลยนะผมจะดูไว้เลย เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงสามครั้งเนี่ย นะครับเราส่งสินค้าให้เลยแค่ถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราส่งให้เลย นะส่วนสุดท้ายต่อจากนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมกันมีการตอบคำถามกันก็ขอให้ท่านได้ตอบนะให้ชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านว่าวันนี้ท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินวัฒน์ท่านพร้อม นะครับอาจารย์สริยาโภคีศิลกุลพร้อมอาจารย์นงรัตน์พร้อม นะครับตอนนี้มีความพร้อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกบริบทนะฮะเท่าที่ประชุมมานะทุกอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกอะนะครับการทำงานวันนี้เนี่ยมันไม่เรียกว่าสายใครแล้ว นะครับอย่าไปติดยึดกับสิ่งเดิมๆอาจารย์บอกแล้วนะผมก็บอกแล้ว วันนี้เนี่ยใครที่จะต้องการรวยเกาะกลุ่มกันไว้ เราจะพากลุ่มเราเนี่ยไปพา ทุกคนรวยได้ นะเพราะฉะนั้นการที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้โกหกนะครับแล้วก็มีอคตินะไม่มีโอกาสรวยกับ Hype Workshop ผมบอกได้แค่นี้ไม่มีโอกาสรวยคุณไปไม่ถึงดวงดาวหรอกให้คุณเก่งโคตรๆแล้วเก่งขนาดไหนก็ได้ไม่มีทางนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Hype Workshop ต้องการพลังความสามัคคีความรักความมีเมตตาความจริงใจการเสียสละมีจิตที่ดีงาม ที่ต้องเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำผมกล้าการันตีแล้วผมฟันธงด้วยว่าใครที่อยู่ในโครงสร้างของ Diamond ทุกคนจะเป็น Diamond หมด มันมีเทคนิควิธีการนะฮะแต่เรายังไม่ได้เคลื่อนที่จะทำตรงนั้นนะฮะผมบอกได้เลยมันมีวิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะสง่างามนะสง่างามคุณไม่ต้องควักเงินสามหมื่นคุณไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรไม่ต้องอ่ะเงินพันเจ็ดเงินเงินพันเจ็ดของคุณเนี่ย มันจะเป็นมูลค่าเพิ่มเป็นแสนเป็นล้านในอนาคตได้ ขอให้คุณคิดให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วคุณเข้าใจให้ได้ว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเราไม่ได้มาโม้โชว์ นะผมเกลียดที่สุดคือคนโม้โชว์ผมเกลียดที่สุดคือคน นะที่ชอบนะครับไปพูดลับหลังนะผมไม่เอาเลยนะ ผมไม่พูดลับหลังใครแล้วผมไม่ว่าใครด้วยใครจะคิดยังไงใครจะพูดยังไงก็ช่าง นะเราไม่สนใจ เราสนใจอย่างเดียวว่าวันนี้เนี่ยคนที่อยู่กับเรา เราจะมีหน้าที่อย่างไร ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปถึงฝั่งฝันและไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จพร้อมกัน เพราะทุกคนรอความหวังนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทุกคนที่อยู่กับทีมเรานะครับจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำนะเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีแล้ววันนั้นนะคุณจะไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับก็ขอฝากไว้สำหรับคืนนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีครับก็คืนมาให้กับ เอ็ม ซี แล้วเดี๋ยวก็จะได้นะ แจกรางวัลกันโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะขอบคุณท่านลุงสมพรนะคะ เจ้าของห้องนะคะ ทุกท่านมอบหัวใจเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ผู้นำกองทัพนำทีมนะคะ Digital Marketing Platform นะคะของ Hype Workshop ค่ะนะคะ วันนี้ก็บอกเลยว่าฐานองค์กรของเรานะคะ เป็น ที่ตั้งนะมันเหมาะแล้วนะคะ วันนี้ก็ นำทีมพวกเราเข้ามานะคะ ช่วยกันทำงานค่ะนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่นะคะ ไม่ต้องบอกว่ารอความร่ำรวย ไม่ต้องบอกว่ารอความสำเร็จ วันนี้เรารับไปเลยค่ะ รับความร่ำรวย รับความสำเร็จไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ จากนี้ไปเนาะเวลาที่อ่านะคะ อาจจะลาเข้ามานิดหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นการช่วงตอบคำถามคำตอบนะคะ วันนี้ผู้ที่เข้าร่วมนะคะ การ ทำกิจกรรมตรงนี้ก็คือน้องโอ น้องพิมนาราสุขศรีนั่นเองค่ะ เชิญจ้า น้องโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครูกล้วยค่ะ สวัสดีสมาชิกให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอย ค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพิมนาราสุขศรีนะคะ ผู้สปอนเซอร์ก็คือคุณอุ้มพนมาสุขศรีค่ะ ภายใต้สายงานท่านอาจารย์สมพรสอนศรีค่ะ แล้วก็ upline สูงสุดอาจารย์นงรัตน์โมปลอดนะคะ ค่ะกติกาของเราในวันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ทุกท่านที่อาจจะจะร่วมตอบเนี่ย ขอให้แจ้งชื่อก่อนที่จะตอบคำถามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนตอบถูกแล้วข้อนั้น ข้อต่อไปขอสงวนสิทธิ์ให้ท่านอื่นได้ตอบกันบ้างนะคะ แบ่งๆกันไปค่ะ ส่วนรางวัลก็จะได้รับเป็นคูปองลุ้นโชคนะคะ ก็เอาไปลุ้นในรางวัลที่ถ้าตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง อ่าเลขท้ายสามตัวสองตัวหลังหรือว่าสามตัวหน้าตัวท้ายค่ะ ก็จะได้ได้รับเงินเป็นจำนวนสามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยลดหลั่นกันไปนะคะ ตามกติกาค่ะ เอาละค่ะ มาถึงรางวัลคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า อ่าสารอะไรในสเปรย์กันชง ที่ ออกฤทธิ์ช่วยทำให้สมองผ่อนคลายนะคะ สารอะไรในสเปรย์กันชง ที่มีฤทธิ์ช่วยทำให้สมองผ่อนคลาย อ่าตอบกอไก่ ที เอช ซี หรือขอไข่ ซี บี ดี นะคะ นับหนึ่งถึงสามนะคะ แล้วค่อยเปิดไมค์ตอบนะคะ หนึ่ง สอง
อาครับ
สาม ค่ะใครคะ
ผมชื่อ
อาครับ
ส
สุทินครับ
ค่ะคุณทองสาตอบ
ชื่อวัดครับชื่อวัดวัดวัดชื่อวัดครับ
ค่ะคุณทองสาตอบก่อนค่ะ
ชื่อวัด ชื่อวัด
ซี บี ดี ครับ
คุณวัดนะคะ คุณวัดตอบสาร
ซี
ซี บี ดี ใช่ไหมคะ
ครับครับ ซี บี ดี ครับ คุณวัดตอบ ซี บี ดี ครับ
โอเคค่ะ มีท่านต่อไปจะช่วยตอบอีกไหมคะ
ผมสุทินครับ
ค่ะ คุณสุทินตอบว่าอะไรคะ
สาร ซี บี ดี ครับ จากกัญชงอ่ะ
ค่ะ
สาร ซี บี ดีครับ
แล้วมี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
มีท่านต่อไปจะร่วมตอบไหมคะ ข้อนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะวลัยพรสุการจโนค่ะ สาร ซี บี ดี ค่ะ
คุณวลัยพรตอบ ซี บี ดี นะคะ ค่ะ มีท่านอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ จิรยาโกมลนะคะ
ค่ะ
สารซี
ค่ะ
บี ดี ค่ะ
ค่ะ คุณย่าจิรยาภานะคะ ตอบ ซี บี ดี อ่า มีอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ ตอบเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ นุชนาถ ศรีสุขใสค่ะ
ชนาถค่ะ คุณนุชนาถตอบอะไรคะ
สาร ซี บี ดี ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ อ่า วันนี้ก็ข้อที่หนึ่งก็ขอเอา อ่า ท่านที่ตอบเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกท่านตอบถูกหมดเลยนะคะ ก็มีท่านคุณวัดนะคะ คุณสุจินต์ คุณวลัยพร คุณจิรยาภา คุณนุชนาถนะคะ ตอบถูกทุกท่านเลยค่ะ ซี บี ดี ก็จะเป็นสารที่อยู่ในสเปรย์กัญชงนะคะ ก็มีฤทธิ์ช่วยในเรื่องของสมอง มาจนถึงช่วยบรรเทาอาการสั่นในพาร์กินสันก็ได้นะคะ แล้วก็บรรเทาอาการซึมเศร้าค่ะ อาการทางจิตต่างๆค่ะ ทุกท่านตอบถูกนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คำถามต่อไป ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าวันนี้ท่านได้ติดตามของอาจารย์พานุวิทย์นะคะ อ่า ถามว่า Hype Super App คืออะไรค่ะ Hype Super App คืออะไร หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ มีใครตอบไหมคะ ผู้ช่วยอุ้มข้อนี้ยากไปไหมคะ ไม่มีใครตอบ ถ้าอย่างนั้นไม่มีคนตอบนะคะ ขอเปลี่ยนคำถามแล้วกันนะคะ ถามว่า ถ้าลูกค้าซื้อสเปรย์กัญชง ไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คนแนะนำจะได้รับค่าแนะนำกี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม ตอบได้ค่ะ
กองทิพย์อุ่นประเสริฐสุขค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณกองที่ตอบ สี่สิบ ท่านต่อไปค่ะ มีไหมคะ
ลินณฐาธีระศิริธานนท์ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผู้แนะนำได้รับ
ได้ค่ะ ท่านต่อไปมีอีกไหมคะ ช่วยตอบไหมคะ
คำพรค่ะ
คุณอัมพรค่ะ คุณอัมพรตอบว่าอะไรคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค มีท่านอื่นอีกไหมคะ
ยุพาค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้ค่ะคุณยุพาตอบ อ๋อโอเค
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ตอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ก็ข้อนี้มีตอบมาสี่ท่านนะคะ ถูกทุกท่านเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ คำถามต่อไป คำถามว่า ค่าจับคู่นะคะ ค่าจับคู่ คู่ที่สามค่ะ ได้รับกี่บาทค่ะ ตอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ
สี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามร้อย
ใครเอ่ย คุณบุญทวีใช่ไหมคะ บอกชื่อก่อนนะคะ
สามร้อยซาวบาท
โอเค คุณบุญทวีตอบ สามร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ มีใครตอบอีกไหมคะ
องศาตอบครับ
จ้ะ คุณทองสาว่าอะไรจ้า ตอบว่าอะไร
สามร้อยยี่สิบบาท
สามร้อยยี่สิบ บาท มีอีกไหมคะ มีใครจะช่วยตอบไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ตอบแค่สองท่านนะคะ ถูกต้องค่ะ สามร้อยยี่สิบ บาท หรือว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ อ่า ตอบถูกทุกท่านที่ตอบมาเลยนะคะ แสดงว่าทุกท่านมีความรู้แน่น แน่นมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมสนุกในวันนี้ ยังมีรางวัลในพรุ่งนี้ค่ะ
คนชื่อก่อน ขอโทษ